สวัสดีครับนี่อยู่กับผม JAMECRAFT JC วันนี้เราอยู่กับเกม Call of the Wild นะครับเกมล่าสัตว์ที่เราเคยเล่นมาก่อนแล้วแต่วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นะครับการล่ากวางหรือว่าล่าทุกตัวที่เราเห็นนะครับ เราจะคลานไปเอาสัก105ระยะนี้105แล้วก็หมอบน่าจะดีที่สุดแล้วก็ตั้งมานอนไปก่อน เอาที่เห็นสะดวกเอาสัก3ตัวแล้วกัน โอเคตัวหนึ่ง101ตัวหนึ่ง140ดูจากแต้ม67 77 82ใครน่าจะได้ โอเค เดี๋ยวยิงตัวนู้นก่อนแล้วก็เกิดเราทันเนี่ยเราก็จะเอาตัวแรก พร้อมประจำนะครับที่ขวาเล็งไปเลยซูมไปเลยใกล้ๆแล้วก็ทำการกดชิปนะครับเพื่อกั้นหายใจแล้วยิงไป นัดแรก โอเค โป๊ะพอดี ไปดูผลงานแล้วกัน สังเกตรอยเลือดนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือโดนจุดสำคัญแน่นอนเนี่ยร่างเขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเห็นไหม ก็คือตายโดนจุดสำคัญนะครับถ้าเรากด E สำรวจเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยโดนจุดสำคัญนะแล้วเพิ่งเกิดขึ้นด้วยก็ง่ายเลยเราก็จะทำการ ไปเก็บไปดูนะครับว่าเรายิงโดนตรงไหน ผมอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งที่เราโดนนะครับก็ปอดซ้ายนะครับบริเวณที่เรายิงเนี่ยคือบริเวณปอดนะครับจะดีที่สุดนะครับ แรงปืนเนี่ยก็มีผลนะ กระสุนปืนที่เราใช้การเล็งยิงจุดตายแล้วก็นัดเดียวครับพยายามยิงให้นัดเดียวก็พอแล้วตายเนี่ยเราจะได้ XP แล้วก็เงินค่อนข้างจะเยอะ เรากด Enter ไป level up เลย โอ้โหก็ต่อไปดูกันต่อว่ามีตัวอื่นโดนไหมณตอนนี้ เราไม่เห็น เดี๋ยวเราจะขึ้นหอคอยแล้วกัน เอาเข้าไป โอเคขึ้นมาแล้ว มีไก่งวงระยะเป็นร้อยเลย เป็นร้อยร้อยก็ไกลอยู่ เสียงอยู่ตรงไหนอะ ฟัง เวอร์ชันฝูงหนึ่ง แน่นอนว่าสัตว์ที่เราควรล่าเนี่ยคือสัตว์เล็กเลยเพราะสัตว์เล็กเนี่ยแม่งให้เยอะกว่าเยอะเลย แล้วก็มีร้อยระยะร้อยนั่น3สังเกตชอบสังเกตทั่วนะยิงได้ทั้งฝูงอ่ะ แล้วก็แนะนำปืนนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เหมือน M16 นะผมก็ต้องยิงเผื่อ แต่ก็ต้องยิงให้เร็วด้วย ตัวที่ผมอยากจะได้ที่สุดน่าจะเป็นตัวเนี้ยสีขาว สัก2จุดแล้วกันนะครับ เราจะทำการกั้นหายใจแล้วยิง ไป เปลี่ยนกระสุน น้องกำลังแบบเดินยังไม่ไอ้นี่นะ เรามีตัวที่เราสนใจอยู่ เรียบร้อย น่าจะได้แค่นี้แหละ ตัวนั้นน่าจะบินไปได้ไม่ก็เราจะฝืนยิงต่อก็ได้นะ โอ้ตรงนู้นมีฝูงด้วยอ่ะ โอเคมาดูผลงานกันดีกว่าณตรงนี้นะครับก็ เจอเลยหนึ่งตัว จริงๆก็ยิงเฉียดๆนี่ก็ตกใจหูแตกแล้วอันนี้กระสุนไม่ใช่ของมันเนาะเอากระสุนขั้นสูงไปหน่อย แต่ก็เงินก็ถือว่าดีอยู่นะฮะตัวละ700ก็เฉลี่ยกันไป700ใกล้เคียงจริงแล้วตกใจหูแตกตาย อ่ะ ประมาณตอนนี้ก็คุ้มอยู่ เรามียิงตัวที่บินแล้วก็ล่วงได้เนาะ มือเรายิงเผื่อกะระยะไปอะนะ อันนี้เข้าปอดเลยทะลุ2ปอดเลยกระสุนมันค่อนข้างจะแรง ก็ตายแน่นอน ยิงตรงลำตัวนะครับไม่ต้องยิงหัวเอาขนาดนั้นนะครับเกมล่าสัตว์ส่วนใหญ่เขาก็เน้นยิงแล้วก็ไอ้นี่ไป อันนี้ไม่ได้โดนจุดสำคัญนะแต่ก็มันบอบบางอันนี้คือโดนนี่คือความแตกต่างนะครับคือตรงเนี้ยคือแบบว่าโดนจุดสำคัญเนี่ยเลือดตายแน่นอน เอาอะไรอะ warning warning แปลว่าเตือนอ่ะได้ยินแล้วเตือนอันนี้ใจตาย ตอนนี้เราทำการส่อง จริงๆก็เอาได้อีกนะแต่แบบ เรา ที่โล่งเลยแล้วก็มุมก็ใช้ว่าดี อย่างตัวที่ใกล้ที่สุดประมาณ100 กว่าเนี่ย เราน่าจะเก็บ นี่อยู่นี่เราค่อยๆตอนนี้ผมเล็งดูก่อนตอนนี้เหมือนเตือนเหมือนตัวบางตัวนะบางตัวยังนอนดิ้นอยู่ ก็เหมือนเดิมปืน M1 นะครับ จะยิงตัวข้างล่างก่อนนะครับ ยิงตัวล่างก็น่าสนนะ ถ้าเกิดจะขยับจากตัวสองตัวนั้นก็โอเคนะ งั้นก็เอาตัวเนี้ยตัวนิ่งที่สุดก่อนผมจะเล็งตรง ระหว่างแขนนะขาหน้าสังเกตขาหน้านะ มาดูกัน กั้นหายใจ ไปละตัวแรก ตัวสอง ตัวสาม ตัวสี่ ตัวห้า โอเค5 นัด สลักปืนออกมา M1 ค่อนข้างจะเป็นปืนที่ การยิงค่อนข้างจะแม่นยำนะครับใส่สโคปแบบไกลๆหน่อยคือแบบเล็งโคตรตรงอ่ะยิงยังไงก็แบบ ต้องร่วงอ่ะครับจังหวะนี้คือต้องร่วงแน่นอน ก็อย่างที่บอกเทคนิคยิงอะครับยิงตรงขาหน้าของเขาบริเวณขาหน้า สัตว์บางตัวในยิงกระดูกสันหลังก็คือตายแต่มันก็จะตายช้าเนาะถ้าเกิดยิงบริเวณปอดเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะ นอนอย่างนี้เลยเราไม่ต้องเสียเวลาไปไล่เดินหานะครับเนี่ยอย่างเงี้ย คือเข้าจุดสำคัญนะครับปอดสองข้างเนี่ยแตกแน่นอน อย่างที่ผมบอกถ้ายิงบริเวณตรงเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะโดนหัวใจแต่มันเล็กมากนะ ที่เราจะยิงได้เนี่ยก็งั้นผมก็เลยให้เล็งบริเวณขาบริเวณนี้นะครับตรงนี้เลยนะ มันจะมีสิทธิ์ที่จะโดนปอดเนี่ยแล้วเขาจะตายแน่นอน ถ้ายิงเรายิงนัดเดียวเนี่ยยังไงเงินเยอะมากนะอันนี้ก็ระดับ silver โอเครอยเลือดก็จะหายไปแล้วก็ไปดูตัวอื่นกันเพราะว่ามันโดนจุดสำคัญอันนี้โดนด้านหลังนะครับ โอเค อย่างหมาได้รางวัลเนี่ยเราก็ให้เขานั่งนะครับ ตัววัวกระทิงเดี๋ยวพาไปยิงวัวกระทิงให้ดู นะครับแล้วก็ทำการกดแล้วก็เล่นกับหัวมันนะครับ พอเราเล่นกับสัตว์หมาตรงนี้แล้วนะครับก็ เราก็จะโอเคชื่นใจเรามีสัตว์คู่กายแล้วก็ให้อาหารเขาหน่อยนะครับอันนี้ก็ซื้อได้นะขนมให้น้องหมากิน เสร็จแล้วนะครับเราก็เรียกน้องหมาไปต่อเลย วัวกระทิงนะครับค่อนข้างจะ ช้าแล้วก็อยู่เป็นฝูงนะส่วนใหญ่ โดนนะครับ เราดูหน่อย ปืนนี้ก็ถือว่าดี หมี โอ้น่าจะโดนแต่ไม่น่าโดนพิษคิดว่านะ โอ้ยมีตัววิ่ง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  ซึ่งเขาวิ่งช้านะครับวัวไบซันนี่จะเป็น สัตว์ที่ค่อนข้างจะช้าอันนี้เห็นตัวหนึ่ง ครับเล็งไปเลย เล็ง ผมไม่แน่ใจว่ายิงโดนไหมแต่ก็แอนน้องหมาเห่าเอ้ยไม่ใช่น้องหมาเห่าตามแต่ว่าขึ้นบนเห็นไหม เขาจะขึ้นบนกันเราก็เล็งเผื่อเลย สูงๆเลย โดนด้วยนะครับ หมีแก้ว แต่หมีวิ่งเร็วมากนะครับ เราแทบจะแบบ ไปสั้นร้องแล้วนะครับตัวด้านบน โดนนะครับ แล้วก็มีกรณีที่วัวไบซันเนี่ยมัน ปิดกลับนะครับคือมันวิ่งมาหาเราเลยสภาพข้างหน้าคือวิ่งมาหาเราละ รีโหลดกระสุนให้พร้อมนะครับ โอ้โหอันนี้คือตายแน่นอน ผมบอกได้เลยว่าตายแน่นอน เฮ้ย มันวิ่งมาป่ะน่ะ เฮ้ยนั่นนั่นเอา scope ออกครับ กดโดยเมาส์กลางแล้วก็เล็ง ยิงเป็นขีปนาวุธเลยครับ แกง คือแบบ3นัดนอนเนาะตามกลางลำตัวนี่คือต้องร่วงแน่นอนนะกลัวไปสั้นก็เถอะ เห็นไหมถ้าเกิดเราใช้กระสุนเยอะเนี่ยมันก็จะไม่ได้ละ เงินก็จะน้อยละ แต่ละนัดที่เรายิงไปนี่คือ Impact มากที่สุด อันนี้คือ Impact ที่สุดนะเข้าหัวใจด้วย โอ้ เก็บไปแต่เงินก็จะน้อยครับ เพราะเรายิงค่อนข้างจะหลายฮิตเกินไปนะครับ มีข้อตรงนี้ด้วย คือเราจะยิงแบบเป็นแลมโบเลย เนื้อสัตว์ก็จะแบบเป็นรูนะครับ เพราะงั้นก็ระมัดระวัง การยิงประเภทแบบนั้นนะครับ ยิงแบบแลมโบ อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้น่าจะกระสุนตรงนี้นะเข้าปอด หมาให้รางวัลน้องหมาด้วย น้องหมานั่งก่อนครับ ก็ ทำการ ให้อาหารอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ก็มาถึงตรงที่เรา วาร์ปมาแล้วนะครับ ก็สรุปนะครับ วันนี้ก็ทำให้ทุกคนที่มาดูคลิปนี้เข้าใจว่าการยิงสัตว์บริเวณไหน ที่จะ ได้สัตว์แน่นอนนะครับ แล้วก็แนะนำพวกแผนที่อะไรเงี้ย ใครงงสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาตอบให้ฟัง ก็รบกวนคนที่มาดูนะครับ ได้โปรดนะครับสละอันมีค่านิดนึงในการกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปช่อง JAMECRAFT JC นะครับ แล้วก็มาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปแนวไหนกันสำหรับเกม Call of the Wild หรืออาจจะเป็นเกมใหม่ๆ หรือเกมอื่นๆอีกนะครับ แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ Enjoy ครับผม